พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อันดับแรกขอ กำชับย้ำเตือนตัวผมแล้วก็พี่น้องที่ร่วมละหมาดจุมอะห์ใน สถานที่แห่งนี้ทุกท่านนะครับให้เรานั้นได้ ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพื่อที่เรานั้นจะได้กลับไปหาอัลลอฮ์เตรียมตัวกลับไปหาพระองค์นะครับด้วยกับความเป็นบ่าวที่ เป็นมุมินที่สมบูรณ์ตามที่อัลลอฮ์นั้นได้แจ้งให้กับเราทราบเอาไว้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเจอคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวกับสถานที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นน่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับกูโบสนะเพราะว่ามันมีลักษณะเหมือนกับกูโบของ ของคนจีน ที่ว่าเป็น เอ่อ เป็นสถานที่ที่เหมือนกับกูโบคนจีนนะครับ แต่ทีนี้ว่าสิ่งที่เห็นก็คือเป็นภาพเป็นวิดีโอนะของคนที่เป็น มุสลิมนะครับไม่ว่าจะเป็นมุสลิมที่ ดูเหมือนจะมีอายุนะครับแล้วก็ที่เป็นวัยรุ่น แล้วก็เป็นบรรดาหนุ่มแล้วก็คนแก่ๆเนี่ยนะครับได้นั่งแล้วก็มีการ เขาเรียกอะไรมีจานผลไม้นะตั้งเหมือนถวายอยู่ แล้วก็ มุสลิมเหล่านี้เนี่ยนะครับคือแต่งตัวมุสลิมเลยแหละว่ากันง่ายๆมุสลิมเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ได้เอา ธูปอ่าเอาธูปนะครับแล้วก็มีการเคารพสักการะ ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ สถานที่มันคล้ายๆกับของของคนจีนนะที่จะมีมากล่อมขึ้นมาอ่ามากล่อมเป็นปูนขึ้นมาแล้วก็จะมีข้อความต่างๆอาจจะเป็นชื่อของชื่อของคนคนตายอะไรแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะนี้ที่เจอมาแล้วก็เป็นวิดีโอที่เผยแพร่กันอยู่แพร่หลายกันอยู่ ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยพี่น้องครับในช่วงของสิบวันสุดท้ายในเดือนรอมฎอนเนี่ย เราก็เจอมุสลิมกลุ่มหนึ่งที่ มีการ ลือกันนะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นบ่อน้ำแล้วก็ไปนั่งลดหัวกันอาบกัน ไปนั่งลดหัวอาบกัน แล้วก็ทำกันเหมือนกับว่า บ่อน้ำนี่มันมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามในช่วง ท้ายๆเดือนรอมฎอนสิบคืนสุดท้าย เอาละพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์บ่อน้ำก็ดีหรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็ดี ที่เป็นมากล่อมขึ้นมา สุสานเหมือนคนจีนเนี่ยแล้วมีมุสลิมเนี่ยนะครับถือธูปถือเทียนอะไรต่างๆทำท่ากราบไหว้นะ เอาละ ไอเรารับสิ่งที่เป็นคลิปวิดีโอมาใช่ไหม เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับน้ำเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เอาละพี่น้องครับผมไม่พูดถึงสองเหตุการณ์นี้ก็แล้วกัน หมายถึงไม่พูดถึงนะว่าเป็นใครอะไรยังไงเพราะ เรา เราไม่รู้ มันอาจจะเป็นคลิปวิดีโอเก่า มันอาจจะเป็นเหตุการณ์เก่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่คนทำเขาตอบัตตัวแล้วอะไรก็ตามฉะนั้นเรายกยอดเรื่องนี้ไปเลย ยกยอดไปเลยว่าเราไม่เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดเมื่อไหร่ เอ้าพี่น้องครับไม่เป็นไร แต่วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องเลยเพื่อให้เรานั้นหนึ่งไม่มีพฤติกรรมแบบนี้สองไม่โดนคนจูงไปทำพฤติกรรมแบบนี้สามไม่ให้เราเนี่ยไปเป็นปากเสียงป้องกันว่าเขาไม่ผิดและสี่ไม่ให้เรานั้นไปสอนลูกสอนหลานว่าแบบนี้ก็ถูกต้องฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่น้องครับเรามาย้ำเตือนกันอีกทีหนึ่งด้วยเวลาสั้นๆย้ำเตือนอะไรครับย้ำเตือนกับคำว่าอีลาหุน อีลาหุน คุ้นไหมพี่น้อง อีลาหุน ก็คือลาอิลา ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แหละประโยคนี้แหละ คำนี้แหละอีลาหุน อีลาหุน พี่น้องครับในภาษาอาหรับเนี่ยนะพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าเนี่ยหรือคำที่เราใช้เรียกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหลักๆแล้วจะมีอยู่สองคำก็คือร็อบบุญกับอิลาหุน ร็อบบุญสังเกตจากดุอาก็ได้ อัลลอฮุมมะอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตัวเนี้ยนะครับอิลาหุนร็อบบานา อ่าร็อบบานาร็อบบานาเนี่ยก็คือร็อบบุญ อิลากับร็อบบุญเป็นความหมายที่แปลว่าพระเจ้าทั้งคู่ แปลว่าพระเจ้า อ่าแปลว่าพระเจ้า แต่พี่น้องครับอิลากับร็อบบุญมีความต่างกัน ต่างกันและมีความสำคัญเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราแยกระหว่างอิลากับร็อบบุญไม่ได้ เมื่อนั้นเราก็จะไม่ต่างอะไรจากอบูละฮับ เมื่อนั้นเราก็ไม่ต่างอะไรจากบรรดา ผู้ที่อยู่ในนครมักกะฮ์ ทำไมอะพี่น้องครับถามว่าต้องแยกทำไม พี่น้องครับฐานเดิมของมุชริกมักกะฮ์ ฐานเดิมของมุชริกมักกะฮ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาประกาศมาเรียกร้องเนี่ย ฐานเดิมของพวกเขาอัลลอฮ์เล่าให้ฟังเองเลยว่าคนเหล่านี้รู้จักพระเจ้า รู้จักอัลลอฮ์ คนเหล่านี้รู้จักร็อบบุญรู้จักอัลลอฮ์ อ่ารู้จักร็อบบุญรู้จักอัลลอฮ์หรือแม้กระทั่งอิลาหุนก็รู้จัก ทีนี้รู้จักร็อบบุญเนี่ยรู้จักยังไง มุชริกมักกะรู้จักร็อบบุญอันเนื่องมาจากรู้จักดีว่า ใครเป็นผู้สร้างชั้นฟ้า ใครเป็นผู้สร้างผืนแผ่นดินใครเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ใครให้เป็นให้ตายใครให้ริสกีกับเราแน่นอนมุชริกมักกะก็ตอบว่าอัลลอฮ์ ก็ตอบว่าอัลลอฮ์ ถามเราเรารู้ไหมรู้ ใครเป็นผู้ให้ริสกีในในในทางที่มันเป็นการกำหนดมานะใครอัลลอฮ์ใครสร้างโลกอัลลอฮ์ใครสร้างจักรวาลอัลลอฮ์เราตอบเหมือนกันเลยครับได้หมดเลย ว่าอัลลอฮ์ ทีนี้เป้าหมายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้อง ขึ้นมาประกาศ และเกิดการต่อต้านหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นคนในเครือญาติของท่านไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามต่อต้านหนักหน่วงนบีมาบอกอะไรล่ะ ก็ในเมื่อคนเหล่านี้เขารู้จักอัลลอฮ์แล้วนบีมาบอกอะไรพี่น้องครับที่ทำให้คนเหล่านี้มันขึ้นมันไม่ได้มันไม่ยอม มาบอกอะไรอ่ะ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอก ไม่ได้หมายความว่าให้มุชริกมักกะรู้จักรับบุญเปล่า คนเหล่านี้รู้จักอยู่แล้วแต่ที่นบีมาบอกก็คือให้รู้จักอีลาหุน ลาอิละ ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่า ตอนที่นบีมาบอกมุชริกมักกะเหล่านี้เขาเอาอีละไปลงไว้ที่บรรดาเจวิต เอาอีละไปใส่ไว้ในเจวิต แล้วก็เอารับบุญให้อัลลอฮ์ อย่างเดียว รับบุญให้อัลลอฮ์อย่างเดียว มันก็เลยเกิดปัญหาว่า เชื่ออัลลอฮ์สร้างบริหารจัดการดูแลให้เป็นให้ตายแต่พอเวลาจะเคารพสักการะไปหาอิละ ก็คือ รูปปั้นทั้งหลายที่อยู่รอบนครมักกะ สามร้อยหกสิบรูปเด่นๆก็คือลาตอุซามานาตอะไรต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นพี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยมาเคลียร์ มาเรียกร้องใหม่ว่า หากพวกท่านเชื่อในอัลลอฮ์ หากพวกท่านเชื่อในอัลลอฮ์นะเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นร็อบบุญนะนะฉะนั้นมาปฏิญาณตนพร้อมกันว่าลาอิละ ไม่มีสิ่งที่เราจะเคารพสักการะกราบไหว้บูชาคำไหนก็ตามที่มันเป็นอิบาดะห์เนี่ยอิลลัลลอฮ์ยกเว้นอัลลอฮ์องเดียว ยกเว้นอัลลอฮ์องเดียว พี่น้องครับ ถ้าเราเข้าใจคำนี้ถูกนะ ถ้าเราเข้าใจคำนี้ถูกพฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่ผมเล่าให้ฟังไม่มีครับ ไม่มีเพราะเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะการที่เราไปกูโบเนี่ย เราไปทำอะไร เอาหนักสุดเลยพี่น้องครับขอดุอาให้ ให้นะไม่ใช่ขอเอาจากเขานะขอดุอาให้ อ่าขอดุอาให้ให้ใครอ่ะให้อัลลอฮ์เมตตาคนที่อยู่ในกุโบร์ ขอดุอาให้ อ่าไปขอดุอาให้เขา หรือไม่ก็ไปรำลึกถึงความตาย ให้รำลึกไว้เลยว่าเนี่ยอยู่ในดุนยาเนี่ยจะหรูหราแค่ไหนก็ตามสักวันหนึ่งก็ต้องมานอนตรงนี้ ต้องมานอนตรงนี้ ก็ไปขอดุอาให้เขา หรืออยู่ที่บ้านก็ขอดุอาให้อัลเลาะห์อภัยโทษให้เขา ให้อัลเลาะห์อภัยโทษให้ ฉะนั้นพี่น้องครับถ้าคนเราเข้าใจลาอิละอิละตัวเนี้ยนะคืออะไร อ่ะมาดู พี่น้องครับอิละในที่นี้เนี่ยความหมายของอิละก็คือมะบูด หมายถึงสิ่งที่ถูกเคารพสักการะกราบไหว้บูชาสาบาน ใส่ไปให้หมดเลย อะไรก็ได้ ซึ่งตามหลักภาษาเขายังไม่แยก ตามหลักภาษายังไม่แยกก็หมายความว่าอิละตามหลักภาษามีความหมายว่าสิ่งที่ถูกเคารพสักการะบิฮักกินเอาบิบาเต็น ไม่ว่ามันจะเป็นของจริงหรือของปลอมก็ได้ อันนี้คือตามหลักภาษา ไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมก็ได้ ฉะนั้นอีละเนี่ยนะครับก็จะมีสองชนิด มีอะไรมั่งมะบูดบิฮักกินกับมะบูดบินบาเต็น สิ่งที่ถูกเคารพสักการะของจริงกับของปลอม มีของจริงกับของปลอมและของจริงคืออะไรของจริงก็คือวะฮุวัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัลมะบูดดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือสิ่งที่ถูกเคารพสักการะบิฮักกินฮุวัลลอฮุวะดะ คือสิ่งที่ถูกเคารพสักการะของจริงแล้วมีแค่ สิ่งเดียว มีสิ่งเดียวครับไม่มีอย่างอื่นแล้ว พี่น้องจะสาบาน วัลลอฮีพี่น้องจะบนบาน ลูกจะเกณฑ์อาหารลูกจะจบ ลูกจะอะไรก็ตาม หลักการอิสลามมีไหมบนบานมันต้องมีสิเพราะบนบานคืออิบาดะห์ ก็บนบานต่ออัลลอฮ์ไปสิ ขอต่ออัลลอฮ์ไปสิว่าถ้าเกิดลูกฉันมันสอบผ่าน มันไม่โดนทหาร ฉันจะเลี้ยง ญาติพี่น้อง ฉันจะถือศีลอด ก็ทำไปสิ ทำไปสิพี่น้องครับ เวลาเราเกิดความกลัวกลัว กลัวสิ่งที่เป็นเขาเรียกกลัวสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติที่คนใครก็ช่วยเราไม่ได้นะเช่น กลัวยินกลัวชัยฏอนมันจะตอนนี้จิตใจมันโหมันนอนคนเดียวแล้วมันกลัวมากอันเนี้ยขอต่ออัลเลาะห์ ไม่ใช่ไอ้ความกลัวตามธรรมชาติที่อัลเลาะห์สร้างมานะไอ้นี่คนละเรื่อง กลัวงูกลัวนั่นอันนี้ เรียกคนมาช่วยตีได้เรียกคนมาช่วยไล่ได้อะไรนะอันนี้คนละเรื่องละ นี่ ขอต่ออัลเลาะห์ทั้งหมดครับไม่ว่าจะก้มสุญูด ไม่ว่าจะละหมาดถือศีลอดอะไรก็ตามขอต่ออัลเลาะห์ หมดเลย เหลืออัลเลาะห์องค์เดียวพี่น้องครับ ฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ ถ้าเราเข้าใจ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างแท้จริงก็จะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนที่ผมบอกแต่ก็อย่างว่าแหละพี่น้องครับเราไม่สามารถหยุดเหตุการณ์เหล่านี้ได้ เพราะมันเป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์เพราะเราอยู่ร่วมกับสังคมที่ ปะปนกันไปจนกระทั่งแยกออกแยกไม่ออกอันไหนพิธีกรรมของเขาอันไหนของเราแยกกันไม่ออกแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ผมฝากพี่น้องก็คืออย่างน้อยๆเรารู้ตัวเรา ป้องกันตัวเรา ป้องกันครอบครัวของเรา เช่นมีคนมาหลอกภรรยาเราครอบครัวของเราว่าอันเนี้ยมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ อ่ามีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ กินแล้วเดี๋ยวหายนี่เราก็บอกเลยว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ถ้าถ้าเรื่องน้ำเนี่ยเอาที่พอจะมีหลักฐานหรือว่าพอที่จะมีหะดีษนบีหรือการกระทำของสลัฟเนี่ย พอจะได้นะ ก็คือน้ำดำๆมันดำๆที่ไหนแล้วมันขุดมาจากบ่อไหนก็ไม่รู้ดำๆนู่นมันต้องบินข้ามมานู่น ใช่ไหมดื่มน้ำดำๆแล้วก็ขอดุอาอันนี้ซอฮาบะห์ใครต่อใครก็ทำกันนบีก็ทำให้เห็น อ่าอันเนี้ยมันพอได้ และมันไม่ได้ดีเพราะน้ำดำๆนะแต่อัลลอฮ์ประทานความบารอกัตให้กับมัน นี่ ฉะนั้นพี่น้องครับสุดท้ายเนี่ยผมทิ้งอายะอัลกุรอานไว้หนึ่งโองการในสุเราะห์อัลฮัจญ์อายะที่หกสิบสอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงครับซาลิกะบิอันนัลลอฮะฮุวัลฮักกุ ดังกล่าวเนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ยดังกล่าวเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าที่แท้จริงองค์เดียวที่เราจะเอาอิบาดะห์ทุกอย่างให้กับอัลลอฮ์ พระเจ้าองค์เดียวนะ นะครับวะอันนะมายะดะอูนะมินดูนิฮิฮุวันบาตินและอะไรก็ตามที่พวกเจ้าไปวิงวอนอื่นจากอัลลอฮ์ไปขอไปบนบานไปโน่นนี่นั่นกับมันนะรู้ไว้เลยว่ามันบาเตน มันของปลอม มันของปลอมพี่น้องครับวะอันนัลลอฮุวัลอาลียุลกะบีรแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสูงส่งและก็ทรงยิ่งใหญ่ ฉะนั้นพี่น้องครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แปลให้เราเข้าใจเลยก็คือไม่มี พระเจ้าที่เราจะให้ความเคารพสักการะกราบไหว้บูชา ก้มสุญูด ขอความช่วยเหลือขอความ นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆยกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม